เอาใจคนรักธรรมชาติกับบ้านกลางป่า ที่จะเปลี่ยนมุมมองชีวิตในป่าของคุณไปเลย ทั้งสบาย ผ่อนคลาย และความสะดวกที่ไม่ต่างอะไรจากการที่อยู่ในเมืองเลยทีเดียว ไปชมกันเลยครับ บ้านหลังนี้นะครับ ตั้งอยู่ภายในป่าของประเทศเม็กซิโกครับ บนพื้นที่ขนาดใหญ่ถึง เก้าร้อย ตารางเมตรเลยทีเดียว ด้วยความกว้างขนาดนี้นะครับทำให้มีอยู่หลายอาคารด้วยกันครับ อาคารทั้งสองหลังนี้นะครับ เป็นอาคารสองชั้นครับ วัสดุของบ้านนั้นนะครับ มีความพิเศษ โดยใช้เป็นหินจากภูเขาไฟครับ และสีของหินนี้นะครับ ก็จะเข้ามาคุมโทนบ้านอีกที นอกจากนี้นะครับยังมีโครงสร้างหลักนะครับ ที่เสริมด้วยไม้เนื้อแข็ง เพื่อเข้ามาพยุงและเสริมความแข็งแรงให้กับบ้านครับ มาเริ่มกันในส่วนของตัวบ้านหลักกันก่อนนะครับ บ้านนั้นนะครับจะมีขนาดที่เล็กกว่าเรือนรับรองครับ ประกอบไปด้วยห้องนั่งเล่นนะครับ ในชั้นที่หนึ่ง ซึ่งจะบ่งบอกถึงสไตล์โมเดิร์นลอฟท์ได้เป็นอย่างดีครับ ทั้งชั้นไม้พื้นหินและเฟอร์นิเจอร์ ห้องนั่งเล่นนั้นนะครับจะเป็นแบบ Double Volume ครับ ทำให้ด้านบนนั้นนะครับ สามารถมองลงมาได้ ห้องนั่งเล่นนี้นะครับจะอยู่ติดกับห้องครัวครับ ซึ่งห้องครัวนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยส่วนของครัวและส่วนของ island นะครับ ห้องครัวนี้นะครับมีความพร้อมสำหรับการประกอบอาหารได้หลากหลาย ด้วยความที่เป็นครัวที่มีขนาดใหญ่นะครับ และมีการติดตั้งไฟเอาไว้เป็นจำนวนมาก เพื่อให้สะดวกต่อการใช้งาน และลดอุบัติเหตุในครัว โดยใช้อุปกรณ์สุดโมเดิร์นจากสตูดิโอดาวิดพรอมบ้าครับ ถัดมานะครับเป็นหน้าบ้านที่เปิดออกไปพบกับระเบียง ที่เอาไว้รับลมชมธรรมชาติ ซึ่งถัดไปนะครับก็จะมีสระว่ายน้ำตั้งอยู่ที่ปลายระเบียง นอกจากนี้นะครับชั้นที่หนึ่งยังมีห้องน้ำและโรงจอดรถ ที่ตั้งอยู่ตรงข้ามกันอีกด้วย บันไดที่ขึ้นไปยังชั้นที่สองนะครับจะเป็นหินภูเขาไฟเช่นกันครับ และได้ทำการติดตั้งไฟเอาไว้ที่ทางเดิน เพราะในเวลากลางคืนนั้นนะครับ หินนั้นจะมืดจนเกินไปครับ และอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ ซึ่งไฟตรงนี้นะครับก็จะมา support ตรงนี้เพื่อลดอุบัติเหตุด้วยครับ ชั้นที่สองของบ้านหลักนะครับ จะเป็นห้องนอนครับ ประกอบด้วยเตียงขนาด king size นะครับ และจากห้องนอนนี้เองครับ ก็จะสามารถมองลงไปยังห้องนั่งเล่นได้ ด้านหลังนะครับจะมีระเบียงไม้ที่ยื่นออกมานะครับ ซึ่งจะอยู่เหนือระเบียงของชั้นที่หนึ่งอีกด้วย ถัดไปฝั่งของบันไดนะครับ จะเป็นห้องน้ำครับ ห้องน้ำจะมีขนาดที่ใหญ่มากครับ เพื่อเอาไว้สำหรับการทำธุระพร้อมกันของเจ้าบ้าน ตั้งแต่อ่างล้างหน้าคู่ ห้องอาบน้ำที่ใช้ผลิตภัณฑ์จากโดโลวิตและโมน ที่เข้ากันดีกับหินภูเขาไฟและไม้โอ๊ก ซึ่งเข้ามาเป็นวัสดุหลักของห้องได้เป็นอย่างดี จบกันไปกับบ้านหลักแล้วนะครับ มาเจอกับความอลังการของเรือนรับรองกันบ้าง อาคารนี้นะครับจะนำเอาความ entertain มาไว้ทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่นที่มากมาย เช่นห้องนั่งเล่นนอกบ้านครับ ที่มีตั้งแต่โต๊ะชุดครับและโซฟา การตกแต่งในโซนนี้นะครับจะเน้นเพื่อกลมกลืนกับธรรมชาติ ด้วยการนำต้นไม้เข้ามาตกแต่งเป็นจำนวนมากครับ และมีโครงไม้นะครับที่สร้างขึ้นมาเป็นหลังคานะครับ เพื่อลดแสงแดดที่ส่องลงมา และกันฝนอีกด้วยครับ ตรงกลางของบ้านนะครับจะเป็นห้องรับประทานอาหารหลัก มีโต๊ะขนาดใหญ่ครับและชุดโซฟา การตกแต่งในห้องนี้นะครับ เรียกได้ว่าหรูมีระดับเป็นอย่างมาก และจะทำให้ใครก็ตามนะครับ ที่ได้รับประทานอาหารในห้องสุดหรูนี้ ต้องตกหลุมรักมันตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอ และฝั่งตรงข้ามของระเบียงนั้นนะครับ ก็จะเป็นชั้นวางของที่ตั้งขึ้นมาตั้งแต่ชั้นใต้ดินครับ และมีการติดตั้งราวไม้เอาไว้ และมีการเว้นที่นะครับ เพื่อเพิ่มวิสัยทัศน์ในการมองลงไปยังชั้นใต้ดินอีกด้วย และเสริมด้วยเพดานนะครับที่เป็นกระจกที่มีโครงไม้ ซึ่งเว้นระยะให้แสงนั้นส่องลงมาด้านล่างได้ เป็นการเล่นแสงและเงา ซึ่งทำให้เกิดมิติที่น่าสนใจให้กับบ้านด้วย ห้องครัวของเรือนรับรองนี้นะครับ จะอยู่มุมสุดของบ้านครับ เพดานจะเป็น double volume ครับ แต่มีการไล่ระดับขึ้นไปเป็นชั้นๆนะครับ และติดตั้งไฟเอาไว้ตามขอบของชั้นต่างๆ ทำให้ห้องครัวนั้นนะครับ มีมิติมากขึ้น ห้องครัวนี้นะครับ เป็นห้องครัวที่มีขนาดใหญ่มากครับ เหมาะกับการประกอบอาหารที่มีจำนวนมากๆนะครับ เพื่อรองรับสำหรับการจัดปาร์ตี้และดินเนอร์หรูๆนะครับ ภายในเรือนรับรองนี้ ครัวนะครับวางตัวในรูปตัว U และมี Island Kitchen และมี Kitchen Island นะครับอยู่ตรงกลาง ซึ่ง Island ตรงกลางนี้นะครับจะเป็นไม้ และบริเวณอื่นของห้องครัวนะครับจะเป็นไม้ที่ทาสี และขัดด้วยวัสดุพิเศษนะครับ เพื่อเพิ่มอายุการใช้งาน และสุดท้ายนะครับก็คือชั้นใต้ดินครับ ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์ของบ้านหลังนี้ด้วย ตรงนี้นะครับจะเป็นแหล่งรวมความสนุกอย่างแท้จริงเลยครับ เหมาะกับสายปาร์ตี้แน่นอน ชั้นใต้ดินนะครับมีบาร์ตั้งอยู่ ซึ่งชั้นที่อยู่หลังบาร์นี้นะครับ ก็จะตั้งขึ้นไปยังชั้นที่หนึ่งของบ้าน และทำให้คนที่อยู่หลังบาร์นี้นะครับ สามารถมองขึ้นไปยังชั้นที่หนึ่งได้ทันที และมาพร้อมกับ island นะครับหรือเคาน์เตอร์สำหรับการจัดวางอุปกรณ์ต่างๆ และสร้างสรรค์เครื่องดื่มดีๆ ให้กับใครก็ตามนะครับที่ต้องการภายในปาร์ตี้นี้ นอกจากนี้นะครับจะมีโซฟา โต๊ะบาร์ที่จัดเต็มเหมือนอยู่ในโรงแรมหรู และประกอบเข้ากับแสงไฟนะครับ ซึ่งดีไซน์ออกมาได้อย่างหรูและดูดีเป็นอย่างมาก และยังรวมไปถึงความเป็นส่วนตัวนะครับ จากการที่ห้องนี้นะครับอยู่ในชั้นใต้ดิน ซึ่งจะไม่รบกวนใครแน่นอนนะครับ ซึ่งจะไม่รบกวนใครแน่นอน และสามารถจัดปาร์ตี้ได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียว และนี่นะครับก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้บ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านในฝันของใครหลาย ๆ คนแน่นอน การตกแต่งภายในบ้านนี้นะครับมีคอนเซปต์แบบเซฟเฮ้าส์ครับแต่เป็นเซฟเฮ้าส์ในอารมณ์ของการหลบซ่อนจากความวุ่นวายครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่ามีพื้นที่สำหรับการพักผ่อนที่กว้างเป็นพิเศษ และมีอยู่หลายจุดด้วยกันครับ และการตกแต่งและแสงไฟของบ้านนะครับจะทำให้เรารู้สึกอบอุ่นเหมาะกับการที่เราจะหนีความวุ่นวายในช่วงสุดสัปดาห์และมาอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ที่ทั้งสงบสบายและอบอุ่นเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านนั้นนะครับจะใช้วัสดุหลักที่เป็นไม้ทั้งหมดเลยครับทั้งตัวอาคารหลักของบ้านและเรือนรับรอง โดยเลือกใช้เป็นโอ๊กสีขาวครับที่เป็นมิตรกับผู้ใช้และธรรมชาติไปพร้อมๆกัน และอย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าหินภูเขาไฟนั้นจะเข้ามาคุมโทนภายในบ้านทำให้บ้านนั้นนะครับจะเน้นไปที่สีเทาดำและตัดด้วยส้มนะครับที่เป็นสีของไม้และไฟ ซึ่งให้ความรู้สึกที่อบอุ่นสุขุมและสงบไปพร้อมๆกันครับด้วยความที่บ้านนั้นนะครับตั้งอยู่ใจกลางป่าซึ่งจะปกคลุมตัวบ้านอยู่นั้นการออกแบบบ้านหลังนี้นะครับจึงต้องหาทิศทางในการให้แสงนั้นส่องลงมาภายในบ้านได้อย่างเพียงพอการออกแบบบ้านหลังนี้นะครับจึงต้องหาทิศทางให้กับแสงนะครับเพื่อส่องเข้ามาภายในบ้านได้และต้องเพียงพอต่อความต้องการด้วยแต่ถึงอย่างนั้นเองครับข้อดีของต้นไม้พวกนี้ก็จะช่วยกรองแสงและสายตาจากภายนอกเพื่อทำให้เกิดความเป็นส่วนตัวและสร้างช่วงเวลาพักผ่อนที่สงบให้กับผู้พักอาศัยภายในบ้าน บ้านหลังนี้นะครับถูกออกแบบโดยทีมสถาปนิกจาก Weppel Architecture ในการสร้างบ้านกลางป่าครั้งนี้นะครับทีมสถาปนิกได้พยายามสร้างโดยที่รบกวนธรรมชาติให้น้อยที่สุดครับโดยผ่านโปรแกรมอย่าง Autodesk และ Adobe ซึ่งออกแบบและวางตำแหน่งบ้านในบริเวณที่ต้นไม้ไม่หนาแน่นเพื่อไม่ต้องตัดไม้ไปจำนวนมากและกลายเป็นการออกแบบที่เคารพต่อธรรมชาติได้เป็นอย่างดีอีกด้วยครับ และนี่นะครับคือทั้งหมดของบ้านหลังนี้ครับถ้าใครอยากให้เราพูดถึงบ้านแบบไหนในประเทศอะไรรวมถึงอยากแลกเปลี่ยนอะไรกับเราสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ และถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลต่างๆที่เราจะนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชม แล้วเจอกันใหม่ในบ้านหลังต่อไปครับสวัสดีครับ